อะไรซูรี
สุรีสุรี
แบรนด์ซูรีนะครับ นี่แบรนด์นี้นะคะซูรี ซูรี
ทางนู้น
ไอ้อยากฟังกูจะหักไหมอะ โอ๊ย แข็ง
ฮึบ ก๊อก
ก๊อกมีเสียงฟันนะ
ก๊อก
อันเยอะเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว รสชาติเป็นไง
เรนโบว์ นมนม
หรอ
อืม
เจ๊โกกิเปิดไอจีดิหาดิว่ามันคือชื่ออะไร
อืม นม อร่อยอร่อย
อืม
อร่อยทุกรสเลยนะ
อะไรเคฟอร่อยมาก กูเห็นในไอจีมึงอะ
ไอ้ลุง
อืม อร่อยมาก เออมันมันหวานนมอ่ะจะได้ไหม แก
มันหวาน มันกลมกล่อมมากมันไม่ได้หวานมาก
เชฟพี่เชฟทำให้
ทำทำน้อยๆอะ
เชฟมาจากกรุงเทพเลยนะคะ
มายัง อันนี้รสอะไรนะ cookie and cream อืม
ข้างหลังกูอยากกิน
พอยังอร่อย อืม
รสชาติมันเป็นยังไงอธิบาย
อร่อย มันก็คือ
เหมือนมิ้นท์ไหมมันเป็นมิ้นท์ไหมสีฟ้าๆไม่ใช่
ไม่มันคือ cookie and cream ก็คือเหมือนโอริโอ
อืม อ่าเนี่ย
เหมือนไอติมโอริโอ
แต่อร่อยอร่อยกว่าโอริโอ
มันไส้มันละมุนละมุนมาก
อืม
แล้วครีมอ่ะครีมเป็นยังไง
ก็หวานหวาน มันต้องให้กูอธิบายไงก็มันครีมเหมือนโอริโออ่ะ
มัน
เป็นไง
ไม่เลี่ยนใช่ไหม
อืม
กินแล้วไม่เลี่ยน
ไม่
มาก
เออ
ไม่ใช่อะ
มันเหมือนมี layer รสชาติ
อืม
ครีมมันจะแบบมีความเป็นเค็มนิดนึงแล้วมันก็จะไปเจอตรงที่หวาน
อือฮึ
อร่อย นัว อันนี้รสอะไร คาราเมล
อืม
คุกกี้คาราเมล
เยิ้มเลย
มากะลองคาคารา
นี่เหรอ
salted caramel
เมล
เยิ้มเลย
อันนี้ salted caramel นะครับ
จะไปอันต่อไปครับ
อร่อยยังแข็ง
ให้กูเยอะแล้วป่ะ อันนี้แบบว่า ตัวมากระลอง
เป็นยังไง
เลี่ยนอันเนี้ย
เหมือนน้ำผึ้ง
แปลก
เออ
อุ้ย ไม่ชอบอ่ะไม่เอา ชอบอันนี้มากกว่า
อืม
แกชิมไหม
ๆพักก่อน
เลี่ยน อันเนี้ย
มันขม
อืม
หนูว่ามันขม
มันขมอะไรวะตรงกลาง
เรารสชาติเราลิ้นไม่ถึงหรือเปล่า
ต้องเอา ลองกัดแบบลองกัดแบบทั้งหมดเลย
คาราเมล
คาราเมลเกิน เยิ้มเกินเยอะเกิน
ขม เกินเวลา
ผม อืม
น่าจะเป็นสูตรของเขา
อืม
อาจจะเป็นสูตรเขาหรือเปล่าอาจจะเป็น
ใช่ ทำให้ไม่เลี่ยนอ่ะ
เขาเรียกอะไร original ของรสชาติมันเป็นแบบนี้หรือเปล่า
เพราะว่าครีมมันเลี่ยนแล้วตรงนี้มันจะไม่เลี่ยนอ่ะนึกออกปะ น่าจะใช่ พอยังอ่ะ
อืม
พร้อมยังกินมาการองแบบโอมากาเสะนะคะนี่เชฟดูเชฟถ่ายเชฟกำลังเตรียมหั่น
อืม
นี่หั่น
เลอะเทอะมากควร
<laughs> นี่แล้วเราก็
คนเลอะอะ
มันดูเชฟ
กินแบบ chef's table โอมากาเสะ เยอะเหมือนเดิม
ครับคำนี้กี่บาท
เท่าไหร่วะคำเนี้ยเก้าสิบหรือร้อยเท่าไหร่
อืมทำละน่าจะเก้า ร้อยสิบบาท
ร้อยสิบบาท หารสี่แล้ว อืมเฮ้ยแต่อร่อยพอคั่วๆกันแล้วอร่อย
เป็นยังไงบ้างครีม
อร่อย
อืม
บลูเบอรี่ เป็นรสอะไรนะบลูเบอรี่ชีสเค้ก crumble อร่อยค่ะ
กินแล้วมีรสชาติอะไรบ้าง
เปรี้ยว
เปรี้ยวนำ
หวาน
เปรี้ยวนำ
ใช่เพราะว่ามันมีไส้เป็นเป็นเหมือนซอสบลูเบอรี่ที่เปรี้ยวๆอันนี้ก็มีไส้อันนี้รสอะไรสีเหลือง
เลมอนไหม
ครูพร แม่พี่พลอยรู้จักไหม
เลมอนพายค่ะ
อุบัติเหตุ ไป
เลมอนพาย
ครูพรโดน
อืม
กูพร
แถวบ้านโรงเรียนคลองคูวิทย์
อันนี้อันนี้คืออะไร
ชนปากทางเข้าทุ่งกระเบน
คืออะไรนะ
เจ๊ตาเขาได้
เลมอนพาย
เด็กพาย
เอาไหม เอาไหม
กินแล้วต้องเปรี้ยวอยู่รสเนี้ย ใช่ไหม
อืม
อืมก็ขยันให้กูดู
จริงๆอ่ะของเขาอ่ะตัวอันเนี้ย ตัวมากะลองอ่ะหวาน ครีมกะเลี่ยนแต่ว่ามันจะตัดด้วยซอสที่มีรสชาติเข้มเลยเข้มข้นเลย พอกินแล้วมันจะเข้ากัน
อืม
แต่ครีมเลี่ยน แต่พอกินกับซอสกับ กับตัวมาการองอ่ะแล้วอร่อย